ดอกจำปาไปบ้านพี่บนแตกช่ออ่อนพี่มองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความหักต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพี่เส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ดอกจำปาไปบ้านพี่บนแตกช่ออ่อนพี่มองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพี่เส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวระยองนะคะคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สามกับพวกเราวงวาเลนไทน์อ่างทองนะจ๊ะเรียนเชิญนะคะพี่ขาฟรีคอนเสิร์ตในค่ำคืนที่สามแล้วก็พรุ่งนี้มีน้องเนทกาแฟเนาะ
ครับ ครับผม
เต็มวงเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวจ้ะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ช่วงแรกๆยังอยู่กับเพลงช้ากับพวกเราวาเลนไทน์อ่างทองนะคะ
อ่ะตอนรับทุกท่าน
เรายังไปกับเพลงช้าอีกสักหนึ่งเพลงไหมคะพี่ขา
ขับกล่อมงานเพลงเพราะๆงานเพลงช้าๆกันไปเรื่อยๆนะฮะ ช่วงแรกนี้นะครับทางด้านนอกได้ยินเสียงเพลงรวมถึงเสียงพวกเราแล้วก็ยินดีต้อนรับแล้วกันนะครับวันนี้เน้นย้ำหนึ่งรอบนะครับฟรีคอนเสิร์ตไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับเสร็จสับธุระของท่านนะครับเรียนเชิญเข้ามาร่วมสนุกสนานกับพวกเราทีมงานของวาเลนไทน์อ่างทองกันได้เลยแล้วกันนะฮะ
อ่างทอง
ช่วงตรงนี้ขับกล่อมกันเพลงช้าๆต่อเนื่องกันไปก่อนแล้วกันนะฮะ
ด้านหลังมีพี่น้องคนชาวอีสานบ้างไหมคะ สวัสดีพี่บ่าวสุดหล่อด้วยนะจ๊ะ สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกอายว่า สิพา อายา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ ปลายฟ้า แต่โชคชะตาอยู่บน ดิน น้ำตาก็ล้นฝนก็ริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเขา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึน เมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้ากล้าเว้าว่าบ่สู้ แยกระหว่างทางกับน้องสา ที่คนข้างหน้า มันเป็นคน กู ไปโลดเด้ออายบ่ต้อง ห่วง ไม่อยากห่วงกับคน ที่เสียนทาง เมื่อสองจะไหวสำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้อง สิพา ย สวัสดีวัยรุ่นสุดหล่อด้วยนะจ๊ะ ขยับเข้ามาด้านหน้าได้เด้อ มาส่งจะไหวสำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคนอยู เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้อง สิพา อายจาก มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทางโชคดีเด้ออายสมหวังที่ปลายฟ้า ขอบพระคุณค่ะขอบคุณเสียงปรบมือแล้วช่วยกันร้องด้วยนะคะ